พลังของ ทรีเชอร์ มาหรือเปล่า ส่งเสียงดังกับ ทรีเชอร์ หน่อยเร็ว สนุกสนานกันไหม มาหรือเปล่า
ดูเขายังไม่ค่อยพร้อมเดี๋ยว
ใช่แค่อธิบายอยู่นะฮะเดี๋ยวให้เขาพักสักครู่หนึ่งโหวันนี้ก็คือคุณชุนกิวกับคุณโดยอง กติกาเป็นอย่างนี้ครับ ชุนกิวกับโดยองนะฮะจะออกมาทำการเป่ายิงฉุบ นะครับหรือว่าใครใบโบะแต่ว่าภาษาไทยคือเป่ายิงฉุบ พวกคุณต้องเป่ายิงฉุบกันใครชนะจะมีโอกาสได้เลือกสมาชิกเข้าทีมชนะหนึ่งครั้งได้เลือกหนึ่งคน คนแพ้ไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะฉะนั้นสมาชิก
Okay.
Ready?
I'm ready.
Ready?
Let's go. Ready.
Let's go. เป่ายิงฉุบ เพราะฉะนั้นครับ คุณชุนกิวครับได้เลือกก่อน
Me. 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 Me.
หลังนะครับ
준규야. 준규야.
เลือกใครครับ
아니 그게 아니지. Me.
นี่ เอาใครดีครับ
현석.
อ๋อ
오케이. 오늘 헤어스타일 good.
วันแม่
헤어스타일 good.
วันนี้ hairstyle good
เลือกหัวหน้าวงไปซะก่อนเลยนะครับ โอเค รอบต่อไปครับ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ๋อ
아, sorry.
โอเค
ยังยิงยังไม่ได้สอนสอนแค่เป่ายิงฉุบ
ลืมสอนยังยิงยาว เอา โอเคเอาใหม่ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ โอเค คุณโดยองครับ คุณชนะครับคุณมีสิทธิ์ได้เลือกครับคุณจะเลือกใครเข้าทีมของคุณครับ
Me. Show me, show me.
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
Show me what you got.
ชุนคิวเลือกใครครับ เฮ้ยเฮ้ย เลือกคุณอาซาฮี
Let's
เลือกคุณอาซาฮีโอเค นะฮะตอนนี้เขามี2สมาชิกไปแล้วนะครับ รอบต่อไปนะครับ Ready
오케이.
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
이건 남북이다 아니야.
이거 남국이가
อันนี้ เลือกใครครับ
ถ้าขนาดนี้ต้องยอมรับ ถ้าขนาดนี้ต้องยอมรับแล้วล่ะ
เพราะนั้นครับ ตอนนี้นะครับ คุณจุนกิว คุณเหลือแค่สมาชิกอีกแค่คนเดียวนั้น เดี๋ยว ทำไมไม่มีใครอยากอยู่คุณโดยองเลยอ่ะ ชนะหน่อยนะครับ Fighting
파이팅!
Yeah.
파이팅!
Fighting.
파이팅!
ส่งเสียงให้โดยองหน่อยเร็ว
김준규! 김준규! 김준규!
김도영! 김도영! Let's go!
김도영!
Let's go!
김도영!
โอเค โอเค Ready Ready จุนกิว เป่ายิงชุบ โอ้ โอ้
김준규! 김준규!
คิมจุนกิว โอเค เลือกใครครับ
Show me what you got. 태국어, 태국어.
ภาษาไทยภาษาไทย
매우.
เลือกคุณโยชิ เพราะนั้นครบแล้วครับสมาชิก
오케이.
แยกเป็น2ทีมครับ
이겼다, 이거 이겼다.
ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมฟังให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมของคุณจุนกิวหรือคุณโดยองนะฮะเป็นภาษาไทย ประชุมกันได้เลยครับ พร้อมแล้วตั้งชื่อได้เลยครับ ได้ชื่อภาษาไทยแล้วบอกผม
Team name.
ตั้งชื่อเลยครับ ตั้งได้ชื่อทีมหรือยังครับ
네. 예.
ครับ ชื่อทีมอะไรครับ
쭉쭉.
จุ๊บจุ๊บ
같이. Together, together. One, two, three. 쭉쭉.
โอ้
쭉쭉.
ชื่อทีมฮานาซือเซ็ต
쭉쭉.
ใครเชียร์ทีมจุ๊บจุ๊บส่งเสียงหน่อยเร็ว โอเค
잘생겼다. หล่อจังเลย
ทีมคุณจุนกิวนะครับ ชื่อทีมว่าจุ๊บจุ๊บนะครับ ส่วนทีมนี้ชื่อทีมว่า
뭐야? 예. Yes. 하나, 둘, 셋.
ดีมากครับ ดีมากครับ
อะไรนะ
ดีมากครับ
โอเค
ดีมากครับ
คุณโดยองนะครับ ตั้งชื่อทีมว่าดีมากครับ ใครเชียร์ทีมดีมากครับส่งเสียงหน่อย ทีนี้ครับ ทั้งสองทีมฟังกติกาการแข่งขันให้ดี ถ้าเกิดทีมไหนชนะนะครับ ทีมนั้นจะ
아, 합사.
โอเค ตอนนี้เรามีตุ๊กตาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานออกมาวางแก้ว ทีมงานอยู่ตรงไหนเอ่ยแก้วอยู่ไหนครับ
แก้วอยู่นี่ฮะ
ออกแก้วอยู่นี่แล้ว
오케이 오케이. ครับครับ
นะขออนุญาตรับแก้วก่อนนะครับ
컵을
โอเค แก้วนะครับ เราจะตั้งตรงจุด โอเค วางเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ
아하.
โอเค
그 던지는 거. 공 던져서
โอเคครับ
맞추기.
มาทีนี้ครับ พวกคุณนะครับ จะมีสิทธิ์ได้ปาตุ๊กตาคนละ1ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเลือกคนที่คิดว่าปาแม่นเป็นคนแรก เพราะว่าการได้เลือกเล่นก่อน เหมือนการยิงลูกจุดโทษ ถ้าเกิดปาโดนปุ๊บทีมต่อไปกดดันทันที
아, 그죠.
오케이, 누나.
เพราะฉะนั้นคนแรกมีผลมากๆในการปา
누가 할래?
นะฮะ
피구 출신.
ลองตัดสินใจดูว่าใครจะเป็นคนแรกของทีม
정한이 먼저 하자. 정한이 먼저 하자.
ระหว่างทีมจุ๊บจุ๊บกับ
안 내면 진다 가위바위 보.
ทีม อะไรนะ
안 내면 진다.
ทีมอะไรมากครับ
ดีมากครับดีมากครับ
ดีมากครับโอเค
เดี๋ยวให้เขาเป่ายิงฉุบกัน
안 내면 진다 가위바위보.
นะฮะลองตัดสินใจดูส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบ
아,
คนชนะจะได้เลือกว่าจะเล่นก่อนหรือเล่นทีหลัง
아, 뭐야?
โอ้
Tom and Jerry.
뭐야?
พร้อม ready
Tom and Jerry.
เป่ายิงฉุบโอ้
ดีมากครับเริ่มก่อน
괜찮아.
ทีมดีมากครับ จะเลือกเล่นก่อนหรือเล่นทีหลังครับ
대박.
จุ๊บจุ๊บใครจะเล่นเป็นคน แรกครับ
Let's go. 쭈쭈 쭈쭈
โอเค
Here? 쭈쭈.
เย่ตรงนี้เลยครับ
<laughs>
편하게 편 하게.
ซ้อมก่อนไหม
아, no, no.
ไม่ซ้อม
아,
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 이거 너무 가까운 거 아니에요?
아, 좀 가깝게 하 자.
여기 여기 여기.
여기 아주.
아,
에이, 에 이, No.
เมื่อกี้ผมบอกว่าใกล้ไปใกล้ไป
So easy.
อ่า
เอาตรงนั้นเลยเหรอ
โอเค
Take it easy, take it easy.
เดี๋ยวก่อนนะ
매우 포커스.
ถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ยคุณเลือกตัวใหญ่ดีกว่าไหม
어.
อ๋อลองวางแผนดีๆนะ
오케이 오케이.
ถ้าใกล้ๆอ่ะตัวเล็กได้
อันนี้ใหญ่กว่าปะ
이게 동그래서
아, 오케이, 오케이, 오케이.
อ๋อโอเค
선 수 선택.
좋다.
ไม่ซ้อมเลยนะ
어, 예, 예. 아?
Take it easy, 준규.
야, don't worry.
오케이.
Don't worry.
อยากพูด อะไรกับแฟนๆหน่อยไหมครับ
Don't worry. Don't worry. 어. I'm trying best.
오케 이.
Okay.
준규, more power, more power.
Let's go. More power, more, more.
Ready go
Action.
It is practice.
พลาดไปนิดเดียว
Okay.
โอกาส มีแค่ครั้งเดียว
It is real game.
โอกาสมีแค่ครั้งเดียว เพราะนั้นทีมของคุณครับดีมากครับ ใครจะมาเป็นคนแรกครับ
Don't worry. Don't worry.
Let's go, Jihoon! Let's go, Jihoon!
ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาเหรอครับ
This one.
โอเค พร้อมนะครับ
박지훈! 박지훈! Let's go, 박지훈! Let's go, 박지훈! Let's go,
จิวพร้อม
오.
Ready go.
할 수 있어요.
어, 주훈아. 어, 주훈아.
โอ้โห
재밌어지는데요. เริ่มสนุกแล้วนะครับ
ยัง0-0คนต่อไปครับของจุ๊บจุ๊บครับ
다음 어떡할 거야? 다음 정해.
I got 현석.
ผมว่าเราปรับมาเป็นตรงนี้ดีกว่า
현수! Seven chill. Seven chill. Go.
Go.
수, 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 수. No words, no
คุณยองซอกพร้อมนะครับ
뒤에서, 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 뒤에서.
เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้
เขาขอเลือกตรงนี้ครับ
โอเค Ready go.
된다. 된다. 예, 예, 예.
Up to you.
어.
ยังคงศูนย์อยู่
Why?
ตบมือตบมือตบมือ
คนต่อไปของดีมากครับครับ
Nice game. Nice game. Nice game.
มาเลย
S 정환 한다.
킹카우! 킹카우! Super King Cow baby.
Yeah, Super King Cow baby. No, no, this.
โอ้ Ready
Yep.
go.
된다, 된다. 된다, 됐다.
โอ้
แรงไปแรงไป
ยังคง0-0ครับ
야,
จุ๊บจุ๊บครับ
뭘 파워 뭘
마지막 돼요.
จุ๊บจุ๊บครับเชิญครับ
자, 누구?
เราปรับขึ้นมาให้ใกล้ขึ้น
야시.
โอเค ปรับขึ้นมาให้ใกล้ขึ้น คุณโยชิพร้อม
요시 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 요시
요시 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 군. 그렇지.
เราปรับให้ใกล้ขึ้นครับ
아, 죄송합니다.
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่โดนกัน พร้อมนะครับ
Let's go.
Ready go.
어, 뒤 아니야? 어! 뒤 아니야? 뒤에서 해야지. 뒤에서 해야지. 뒤에서.
โอเค
와, good
1-0
Good.
뭘 볼. รักมากครับ เก่งมากครับ หรือแล้วดีมากครับ
ดีนะครับดีนะครับ
김도영. Let's go. 김도영. Let's go. 김도영. 김도영. 김도영.
คุณโยยงครับ คุณต้องปาให้โดนเพื่อตีเสมอ แต่ถ้าเกิดคุณปาไม่โดนทีมเขาจะนำแล้วนะครับ
카카 카카.
โอเคนะครับ
Let's go.
Let's go.
수수. You can do it.
ส่งเสียงให้คุณโดยองเลยแล้ว
ยากจังเลย
เสมอ 1-1 ครับ คนต่อไปครับ
매우투.
다음 누구 할까요?
Let's go.
정우?
와우.
살라모.
네. 네. Ready go.
오케이.
아사히 아사히 아사히
아사히 아사히 아사히.
오케이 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 오케이.
ตอนนี้นะครับ ทีมดีมากครับครับ คุณจะต้องทำให้โดนเพื่อตีเสมอนะครับ
재현.
You can do it.
เจโย
째째.
깨깨루.
Ready
깨깨루.
Go.
You can do it, 재혁.
재혁, let's get it.
재혁. 섹시하다.
Let's go.
ตอนนี้นะครับทีมจุ๊บจุ๊บนำไปด้วยคะแนน1-0 ครับ เหลือคนสุดท้าย หมดยัง เหลือคนหนึ่ง เหลือคนหนึ่ง
루토야. 해야 된다. 해야 돼.
루토. 여기서도 한.
또.
โอเค
야, 잘생겼다.
หล่อจังเลย
Ready
루토야.
Go.
Relax. Relax해.
Relax.
Two three.
Nice.
เอ้ยโอ้โอ้ โอ้ย
잘하긴 해.
ตอนนี้นำไปแล้ว 2-0 นะครับ เท่ากับว่าดีมากครับ คนสุดท้ายทำโดนก็ยังแพ้อยู่ดี
박정우 박정우 박정우
박정우.
พร้อม Yes.
정우와 추가.
파이팅.
정우와 추가. Let's go.
Go.
어, 정우야.
โอ้ไม่เป็นไรครับเพราะนั้นเกมแรกครับทีมจุ๊บชนะไป